สำหรับคลิปนี้นะฮะก็เดี๋ยวไปชมแล้วก็พาไปแนะนำ กับอีกหนึ่งอาชีพนะฮะที่ออกรถได้จริงก็คืออาชีพทำงานโรงงานนะครับเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้า สู้ชีวิตนะฮะคือจริงๆลูกค้าพื้นเพ อยู่จังหวัดน่านนะครับแล้วก็มาทำงานที่ชลบุรีและสุดท้ายก็ออกรถใหม่ป้ายแดงที่ชลบุรีกับทางผมนะฮะเดี๋ยวไปพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะฮะที่ผมนำรถไปส่งมอบ ถึงที่นะฮะจังหวัดชลบุรีนะครับผมคอยติดตามชมได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงวันนี้ส่งมอบรถยนต์อีกแล้วนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะทางช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะช่องที่จะทำให้การออกรถใหม่ เป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดนะครับกับเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ยืนยันว่าไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ จังหวัดไหนทำงานที่จังหวัดไหนหรือภูมิภาคไหนก็สามารถออกรถใหม่ป้ายแดงได้เหมือนกับ ลูกค้าท่านนี้นะฮะลูกค้าท่านนี้ก็คือ พื้นเพก็คือเป็นคนจังหวัดน่านโทษทีครับจังหวัดน่านนะครับแล้วก็ ทำงานก็คือทำแถวสมุทรปราการแล้วก็ย้ายมาที่ชลบุรีนะฮะแล้วก็มาทำที่ชลบุรีได้ประมาณ2 ปีประมาณนี้นะฮะที่ลูกค้าแจ้งผมนะฮะ แล้วก็อยากได้รถ1คันนะครับไว้สำหรับในการเดินทางไป บ้านตัวเองแล้วก็ไปบ้านแฟนนะครับก็เลยลอง search หาว่าอยากได้รถแบบที่ไม่ต้องเดินทางไปที่ศูนย์แล้วก็โปรโมชั่นมีแบบไหนก็เลยทักเข้ามาหาผมนะฮะผมก็เลยอธิบายแล้วก็ส่งรายละเอียดไปให้ลูกค้า และสุดท้ายลูกค้าก็ ยอมทำเรื่อง โดยที่ไม่ต้องวางเงินจองตามคอนเซปต์ของช่องนะครับและไฟแนนซ์ก็ผ่านตามเงื่อนไขนะฮะเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ผ่านดาวที่ 15% นะครับใช้เงินออกรถเพียงแค่ 59,000 บาทนะครับและที่สำคัญก็คือเคสนี้ก็คือจัดโปรโมชั่นก็คือโปรจอ Android แต่งซิ่งนะครับก็รายละเอียดการตกแต่งคันนี้นะฮะก็เดี๋ยวไปชมกันได้เลยนะฮะกับรถคันนี้รุ่น Space Cab 1.9S สีบรอนซ์เงินคันนี้ฮะที่ลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งเองทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ผมนำรถคันนี้ไปส่งมอบลูกค้าที่จังหวัดชลบุรีนะฮะนัดกันที่วันนั้นก็คือนัดกันที่แมคโคร แหลมฉบังนะครับก็เดี๋ยวไปชมฮะบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์คันนี้ฮะที่ส่งมอบถึงที่ฮะไม่มีค่าเดินทางไม่มีเก็บอะไรทั้งสิ้นนะครับและ ไปชมกันได้เลยว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างครับขอบอกได้เลยว่าคันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่โดนใจใครหลายๆคนนะที่กำลังมองรถใหม่ในราคาที่ ผ่อนไม่แพงครับผ่อนไม่เกินหมื่นแล้วใช้เงินหลักหมื่นในการออกรถนะครับ ไปชมได้เลยฮะกับการส่งมอบรถยนต์วันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ Space Cab 1.9S คันนี้ สีบรอนซ์เงินคันนี้ครับ ราคาอยู่ที่ 612,000 บาทนะครับคันนี้ อันนี้ครับ กับโปรคันนี้ที่ลูกค้าจัดซิ่งนะฮะก็คือโปรจอ Android นะฮะคันนี้ก็คือลูกค้า ผ่านดาวที่ 15% นะฮะใช้เงินออกรถเพียงแค่ 59,000 บาทนะครับ 59,000 บาทก็คือได้แบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาเดินชม ว่า 59,000 ที่ได้แบบนี้มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยคันนี้ลูกค้าเลือกล้องานของ RE 30นะครับคันนี้นี่ฮะ คันนี้ก็คือใส่ซีรีส์ยาง 2 3 5 4 58 นะฮะแล้วกดหน้าลงมาเพียงแค่ 2 นิ้วนะครับ ส่วนด้านท้ายด้านหลังล้อหลังนะฮะใส่ซีรีส์2 6 5 40 แล้วก็ 10 ขนาด 18 นิ้วนะครับ ก็ลดหลังมา 3 นิ้วนี่ฮะหน้า 2 นิ้วหลัง 3 นิ้วนะครับ นี่ฮะก็เป็นทรงของรถคันนี้ที่ลงตัวมากๆนะครับสำหรับรุ่น Space Cab S นะครับหรือว่า Cab S 1,900 นะครับ ส่วนด้านท้าย คันนี้ก็มีการติดตั้งท่อซิ่งนะครับ นี่ฮะ ท่อซิ่งปลายไดอันนี้ก็อยู่ที่ความชอบนะครับ ชอบเสียงดังก็แจ้งได้เลยฮะชอบท่อเดิมก็แจ้งได้เช่นกันนะครับ นี่ฮะ นี่ อันนี้ก็คือมิติภายนอกของรถคันนี้นะครับ ก็ถือว่า สวยงามแล้วก็ลงตัวฮะ คันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์มเขียวใสนะครับเนี่ยฮะ เขียวใสมองทะลุนะฮะสีเขียวใสแบบนี้ ก็อยู่ในเงื่อนไขนะฮะ59,000จบแบบนี้นะฮะนี่ฮะ แล้วก็ภายในคันนี้ ที่พิเศษคันนี้นะครับ คันนี้ก็ได้มีการติดตั้งเนี่ยฮะจอ Android นะฮะ จอ 10 นิ้ว ดูหนังฟังเพลงดู YouTube แชทไลน์ได้ฮะแต่ไม่แนะนำนะฮะเวลาเดินทางนะครับ แล้วก็มีติดตั้งวันบูทให้นะครับ นี่มีจอ Android ให้ด้วยครับสำหรับคันนี้นะครับกับสำหรับโปรนี้ด้วยนะฮะ ก็อยู่ที่ความชอบนะครับ ลูกค้าชอบซิ่งก็ใส่ไป Defi ก็ได้ครับ ชอบ ดูหนังฟังเพลง entertain พา แฟนหรือว่าพามีลูกก็พาลูกไปอย่างเงี้ยก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จบจริงตามโปรโมชั่นแล้วก็ ลูกค้าจัดผ่านตามเงื่อนไขนะฮะเคสนี้ลูกค้าอยู่ชลบุรีฮะอยู่แถวศรีราชานะครับ ก็เดี๋ยวเดินทางไปส่งมอบรถยนต์แล้วก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์คันนี้ให้ชมนะฮะคันนี้ก็คือลูกค้าเป็นคนจังหวัดน่านนะครับ แต่มาทำงานอยู่ที่ชลบุรี ก็เดี๋ยวไปเจอครับกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้วันนี้นะครับผม ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แมคโครแหลมฉบังครับ จังหวัด ชลบุรีนะฮะนี่ฮะเจ้าของรถ ก็เดินทางมาถึงรถเรียบร้อยแล้วฮะแล้วผมก็นำรถคันที่ลูกค้าสั่งจองไว้ก็มาจอดที่ลานจอดรถของห้างแมคโครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับคันนี้ฮะรุ่น Space Cab 1.9S นะครับ กับการตกแต่งโปรโมชั่น ที่ลูกค้าเลือกก็คือโปรจอ Android นะฮะแต่งซิ่งนะครับคันนี้ ตอนที่ผมไปส่งนะครับ ก็คือสถานการณ์ของจังหวัดชลบุรีก็สามารถเดินทางเข้าจังหวัดชลบุรีได้นะครับ สถานที่ส่งมอบก็จะไม่แออัดนะครับ ผมกับลูกค้าก็สวมหน้ากาก อนามัยทั้งคู่นะครับ วันนั้นก็จะมีผมมี ตากล้องแล้วก็จะมีลูกค้าแค่3คนเท่านั้นนะก็เว้นระยะห่างในการ อันนี้ฮะ ส่งรถนะก็เตรียมเอกสารนะครับนี่ฮะนี่ลูกค้าท่านนี้ก็ตรวจสอบความพร้อมของรถคันนี้ฮะรถที่ลูกค้าเลือกการออกแบบเองนะครับ นี่ฮะก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของลูกค้าเองฮะที่ลูกค้าเลือก ที่ผมด้วยแล้วก็เลือกการออกแบบตกแต่งรถของเขาเองเพราะนี่คือรถคันแรกของเขานะฮะคันนี้นะครับ การตกแต่งก็ลูกค้าก็ ดูมาในช่องนะครับดูเสร็จแล้วก็ ส่งรายละเอียดมาให้ผมก็ช่วยกันออกแบบรถคันนี้ จนในที่สุดก็ได้ สมบูรณ์แบบแบบ คันนี้เลยครับสำหรับวันที่ไปส่งมอบก็อุณหภูมิก็ค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับนี่ก็คือ ทำเอกสารกันอยู่ตรงท้ายรถ คันที่ไปส่งมอบเลยฮะเนี่ยฮะ เซ็นเอกสารแล้วก็การอธิบาย รายละเอียด รวมถึง สมุดป้ายแดงในการคุม ป้ายแดงของรถคันนี้นะครับเวลาคืนลูกค้าก็จะได้เงินค่ามัดจำคืน 3,000 บาทนะครับ ทุกรายละเอียดแล้วก็การรับประกันก็จะอธิบายลูกค้าก่อนที่ลูกค้าจะเซ็นรับมอบเอกสารในการส่งมอบรถยนต์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ลูกค้าไว้วางใจนะฮะในการออกรถคันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ กำลังมองหารถยนต์อยู่ก็แนะนำ บอกต่อได้เลยนะฮะเนี่ยคือการบริการก็คือไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนผมก็ยินดีบริการให้แบบนี้นะฮะ เคสนี้ก็อยู่จังหวัดชลบุรีนะฮะ FC ที่อยู่ชลบุรีที่สนใจก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับหรือไม่ก็อยู่ต่างจังหวัดจังหวัดไหนฮะยินดีให้บริการทั่วประเทศนะครับไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรยังไงก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ผ่านก็จะได้เป็นเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงง่ายๆแบบลูกค้าท่านนี้นะฮะ ถึงลูกค้าจะอยู่ จังหวัดน่านนะครับแต่มาหาเงินหาทองที่จังหวัดชลบุรีก็สามารถซื้อรถที่จังหวัดชลบุรีได้นะครับ นี่ฮะนี่เป็นอีกหนึ่งเคสที่เข้ามาเติมเต็มในช่องนะครับสำหรับ ลูกค้าที่อยู่โซนภาคเหนือนะฮะที่ อยากได้รถ เนี่ยฮะนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเคสที่ทำได้จริงๆและส่งมอบได้จริงๆนะฮะและลูกค้าก็เลือกอุปกรณ์การตกแต่งตามโปรโมชั่นที่ลงโฆษณาไว้นะครับแล้วก็ได้ ของแถมครบจบ และก็ไม่ต้องเดินทางนะฮะส่งฟรีถึงที่นะฮะเนี่ยครับโอเคครับผมสำหรับการส่งมอบวันนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ ติดตามการส่งมอบรถยนต์ ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับ ว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทย ก็ยินดีให้บริการนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับ ถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ